ชนสนั่น 5 คันรวดกระบะทางตรงหักหลบเก๋งตัดหน้าเสียหลักชนมาสด้าก่อนพุ่งชนรถริมถนนบาดเจ็บ 2 ราย เมื่อเวลา 17 นาฬิกาวันที่ 10 ธันวาคม ศูนย์รับแจ้งเหตุ 191 สถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถยนต์ชนกันที่หน้าร้านชิบะอินุ ร้านสะดวกสกอบแห้งถนนท่าเรือจ้าง ตำบลวังกระแจะ อำเภอเมืองจังหวัดตราด มีผู้บาดเจ็บ 2 ราย หลังรับแจ้งประสานกู้ภัยหลักเกาะตราดและกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือจังหวัดตราด เดินทางรับผู้บาดเจ็บ เมื่อเจ้าหน้าที่เดินทางไปถึงที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บ 2 รายอยู่ในมาสด้าสีน้ำเงินบใบไม้ดอเด็ก 4971 ตราด สภาพรถด้านรถหน้าและด้านซ้ายเสียหาย เจ้าหน้าที่กู้ภัยหลักเกาะได้ช่วยเหลือ นายจำรัด สงวนนามสกุล อายุ 79 ปี คนขับรถออกเป็นคนแรกเบื้องต้นได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ รายที่ 2 ชื่อนางสุนี สงวนนามสกุล อายุ 70 ปีบาดเจ็บที่ไหล่ซ้ายกู้ภัยได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลตราด นอกจากนี้ยังพบรถเสียหายอีก 4 คัน คือรถยนต์เก๋งฮอนด้าซิตี้หมายเลขทะเบียนกไก่ททหาร 2824 จันทบุรีได้รับความเสียหายบริเวณด้านหน้าและด้านขวาของรถ คันที่ 2 เป็นรถยนต์โตโยต้า ยาริสครอสหมายเลขทะเบียนกไก่ลลิง 993 จันทบุรี สภาพรถด้านหน้าและด้านท้ายเสียหายหนัก จอดริมถนนลงไปซักผ้า คันที่ 3 เป็นรถยนต์กระบะนิสสันหมายทะเบียนบใบไม้พอพาน 5424 จันทบุรี ด้านท้ายเสียหาย จอดริมถนนลงไปซักผ้า คันที่สุดท้ายเป็นรถยนต์กระบะอีซูซุหมายเลขทะเบียนกไก่คควาย 8609 ตราด สภาพรถล้อแม็กหน้าด้านซ้ายแตกหัก ล้อหลังด้านขวาเสียหาย จากการสอบถามคนขับรถกระบะอีซูซุทราบว่ากำลังขับรถมุ่งหน้าไปทางบ้านท่าเรือจ้าง เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุปรากฏว่ารถเก๋งฮอนด้าออกมาตัดหน้าเพื่อจะแซงรถมาสด้าสีน้ำเงินอย่างกระทันหัน ทำให้ตนหักหลบไปทางขวาจนทำให้ล้อหลังขวาไปชนกันเกาะหลักถนน ก่อนจะพุ่งชนรถมาสด้าสีน้ำเงินอย่างแรง จนทำให้ล้อหน้าด้านขวาแตกหักก่อนที่รถมาสด้าสีน้ำเงินจะพุ่งไปชนกับรถที่จอดริมถนนหน้าร้านซักผ้าอีก2 คัน อย่างไรก็ตามตำรวจได้บันทึกที่เกิดเหตุไว้เบื้องต้นแล้ว และจะเรียกคู่กรณีทั้งหมดมาสอบปากคำเพื่อชดใช้ความเสียหายต่อไป